ต่อไปหน้าที่ 13 นะคะ หน่วยที่ 2 เมื่อฉันเติบโตขึ้น เรื่องที่ 3 น้ำหนักและส่วนสูง เด็กๆสังเกตนะคะ เด็กแต่ละคนจะมีน้ำหนักและส่วนสูงที่แตกต่างกัน
ข้อนี้ให้เด็กๆดูภาพเพื่อนๆที่พี่โตพาไปวัดสวนสูง แล้วเขียนพยัญชนะไทย
ตามรอยปะนะคะแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพ
ตามรอยประและโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ
ก็จะมีเด็กๆนะคะที่ไปวัดส่วนสูงนะคะ จะมีแต่ละคนจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ใครอยากตัวสูงให้กินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะคุณครูน้อย กินอาหารที่มีประโยชน์ดื่มนมเยอะๆ
ใช่ค่ะ ใครกินขนมเยอะไม่ดีนะ
ใครกินขนมเยอะ หรือกินน้ำอัดลมเยอะ
ลำไส้ไม่ดีนะคะ ไม่ด
ก็จะ
ี
ไม่แข็งแรง ร่างกายก็จะไม่โตเหมือนเพื่อน
ให้เขียน
งานวันนี้ก็คือให้เด็กๆเขียน
ตาม
พยัญชนะตามรอยปะ ตัวที่1ค่ะ
ยอตัวอะไรคะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์ออกเสียงว่า
ยอยักษ์ออกเสียงว่า
ยอ ทีนี้เด็กๆก็มาดูรูปภาพว่าอันไหนเป็นภาพสัญลักษณ์ของยอยักษ์
ยอ
ก็คือ ให้เด็กๆลากเส้นอย่างเช่นนะคะ ยอยักษ์ใช่ไหมคะ เราก็มาดูภาพตรงนี้
ยอยักษ์ก็ต้องคู่กับภาพยักษ์ใช่ไหมคะ
นะคะ ยักษ์ถือกระบองอยู่เลยนะคะ
เด็กๆก็โยงเส้น
เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดหน่อยนะ ถ้าใครไม่มีไม้บรรทัดก็โยงเส้นแต่อยากให้มี เพราะว่าเวลาใช้โยงเส้นแล้วมันก็จะสวยงามนะคะ ชาร์ตอย่างนี้นะคะตัวอย่างนะคะ
เด็กๆทำได้อยู่นะ
น่าจะทำได้นะคะเพราะมันมีรูป
มันจะมียอยักษ์ รอเรือ
บั
ลอลิง วอแหวนและสอสลานะคะ
ตรภาพให้อยู่ นะคะบัตรภาพให้อยู่ อันนี้ให้ทำเป็นตัวอย่างให้ดู
เด็กๆเขียน ตามรอยปะ เขียนพยัญชนะตามรอยปะแล้วจับคู่ภาพนะคะ เด็กๆคะ เราเรียนถึงหน้าที่ 16 นะคะ หน่วยที่ 2 เมื่อฉันเติบโตขึ้น
ฉันทำเองได้
เรื่องที่ 5 ฉันทำเองได้ เด็กๆอาบน้ำเองได้ไหมคะ คนไหนอาบน้ำเองได้แล้วเนาะ
อาบเองได้ ลงสระเองได้ด้วย แม่ต้องไปเรียกมา
<laughs> เมื่อฉันเติบโตขึ้นฉันทำเองได้ เด็กๆบางคนอาจจะอาบน้ำเองได้ หรือบางคนผู้ปกครองก็ยังช่วยอยู่นะคะ วันนี้เราจะมานับเลขกันนะคะ เลข 1 ถึงเลข
เนี่ย
10 อันที่ 1 เลข
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
7 8 9 10
แปด เก้า 10 เด็กๆฝึกนับ 1 ถึง
เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับจำนวนที่รวมกันแล้วได้
10 นะคะ
10 ในวงกลม ข้อที่ช่องอันที่1วงกลมอันที่1นะคะ อ่ะ1บวก9ได้10ไหมคะ เด็กๆจะรู้ได้ยังไงเนาะว่า1บวก9แล้วจะได้10อ่ะเด็กๆลองถ้าเลข1ให้วงกลมแค่1อันเลข9ให้วงกลม9อันใช่ไหมคะ อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะลองนับรวมกันสิคะ1
1
1กับ9รวมกันแล้วจะได้10ไหมอ่ะนับพร้อมกันค่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหมือนกับที่โจทย์บอกเลยว่าถ้าวงกลมไหนบวกกันแล้วได้10ให้เด็กกากบาท
คุณน้อยกาก่อนเลย
อ่ะต่อไปวงกลมที่2อะไรคะ
อันนี้นะคะ4
4
บวกอะไรคะ
6 6ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะให้เด็กวงกลมอะไรเลข4ต้องวงกลมกี่อันคะ4 1 2 3 4 6ก็วงกลม6ใช่ไหมคะ1
2 3 4 5 6
อันนี้เด็กนับรวมกันค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ได้10ไหมคะอ่ะถ้าได้10กา ต่อไปวงกลมต่อไป7บวก3ดูซิว่า7บวก3จะได้10ไหม
เราก็จะวงกลม
ถ้าเลข7วงกลมเท่าไหร่คะ7ก็วงกลม7 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปเลข3ก็วงกลม3อัน1 2 3ทีนี้เอา7และ3มารวมกันให้เด็กนับรวมกันค่ะ1 2 3
1 2 3
4 5 6 7 8 9 10ได้10ไหมคะถ้าได้10กา ต่อไป1บวก4
มี
1บวก4 1
อันนี้4ลูกก็ วงกลม4วงนะคะจำนวน4วงนะคะ
3 4ครบแล้วนับรวมกันค่ะ
นับรวมกัน1 2 3 4 5
ได้10ไหมคะ ไม่ได้ไม่ถึง10เราก็ไม่กานะคะเราจะกาเฉพาะอันไหนที่มันรวมกันแล้วได้10อ่ะต่อไปวงต่อไป8บวก2วงกลมไป8ค่ะ1
2 3 4 5 6 7 8คุณน้าก็วงกลมมั่วเลย
ต่อไป2
หนึ่งสอง
อ่ะทีนี้8บวก2นับรวมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เท่าไหร่คะ
9 10ครบพอดี
8บวก2ได้10พอดีอ่ะกาต่อไป
เวลาว
งกลมต่อไปค่ะ5บวก3 2บวก3หรือ5บวก3ก่อน
5บวก3ก่อน
อ่ะ5บวก3ก่อนวงกลมเลยค่ะ
วงกลม5นะคะ1 2 3 4 5เพราะเราต้องรีบทำเวลา
วงกลม3
1 2 3
นับรวมกันเลยค่ะ
ก็1 2 3 4 5 6 7 8
ถึง10ไหมคะ
ไม่ถึง10เราก็ไม่กานะคะ
ต่อไป2บวก5
2บวก5วงกลม2นะคะจำนวน2อันนี้เลขอะไรคะเลข5แล้วก็วงกลม5นับไปเลย1 2 3 4 5ทีนี้เอามารวมกัน
รวมกันค่ะ
1 2 3 4 5 6 7
ถึง10ไหมคะ
ไม่ถึง10เราก็
ไม่ถึง10ก็ไม่กา
ก็จะมีกาข้อหนึ่งนะคะโอเคนะคะน่าจะทำได้เนาะ